ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับบนช่อง YouTube Man TV Channel นะครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่างแมนนะครับ วันนี้นะครับ นำสินค้านะครับ จะพูดยังไงดีนะครับเป็นงานช่างก็แล้วกันนะครับ สินค้างานช่างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น แท็บเล็ต PC นะครับเป็น Windows นะครับ Windows 8 นะครับ Windows 8 นะครับ Windows 8 นะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ นะครับ ตัวนี้จอเสียนะครับ จอเสียแต่ใช้งานอื่นได้ปกตินะครับ จอแตกนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ ใช้งานเสียบจอนอกใช้งานได้นะครับ นะครับ นี่นะครับ เสียบจอนอกใช้งานได้นะครับ สเปคเครื่องนะครับ ก็ตามนี้นะครับผม Intel Atom นะครับ CPU Z2760 นะครับ Clock Speed วิ่งอยู่ 1.80 กิกนะครับ แรมอยู่ที่ 2 นะครับ นะครับ Windows 8 นะครับ ตัวนี้นะครับก็ จะมีพอร์ต นะครับ สามารถที่จะเสียบHDMI นะครับ Mini HDMI นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ Micro SD card นะครับ ด้านบนก็จะมีช่องหูฟังช่องล็อกสกรีนแล้วก็ช่อง ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้เสียงดังนะครับ มีเสียงออกที่ลำโพงตัวเครื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เมาส์เป็นไหนแล้วล่ะ นะครับ นะครับมีเสียงอยู่นะครับ นะครับ จอเสียนะครับตัวนี้ นะครับต่อจอนอกใช้งานได้นะครับ ต่อจอนอกใช้งานได้นะครับ แล้วมาเจอกันอีกหนึ่งตัวนะครับเป็น ASUS นะครับ ASUS ตัวนี้นะครับ เมื่อก่อนก็ราคาแพงอยู่นะครับผม ราคา 20,000 กว่านะครับ นี่นะครับคือรุ่นของมันนะครับ ASUS PadFone 2 นะครับ PadFone 2 พร้อม station นะครับ มันเป็นแยกนะครับ มันจะมีมือถือนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ ย้ำเป็นงานช่างนะครับ ตัวนี้เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยๆอยู่นะครับ นะครับผม มันจะเป็นได้ทั้งแท็บเล็ตแล้วก็มือถือนะครับ เมื่อมันประกอบร่างกันนะครับ นี่นะครับ จอใหญ่อยู่นะครับ จอก็ประมาณ 10 นิ้วนะฮะ จอ 10 นิ้วนะครับ จอ ไม่แตกนะครับ จอใช้งานได้นะครับ เมื่อประกอบร่างกันมันก็จะเป็น iPad นะครับ นี่นะครับ เราจะลองเสียบสายชาร์จให้ดูนะครับ สักครู่นะครับผม นะครับ เสียบสายชาร์จก็ขึ้นรูปชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับ แต่เครื่องมันเปิดไม่ติดนะครับ นะครับผม ตัวนี้ก็ขายเป็น ราคา เรียกว่าอะไรล่ะ นะครับ ขายเป็นงานช่างนะครับ2ตัวนะครับ ขายเป็นงานช่างทั้ง2ตัวมาให้ดูตัวนี้ก่อนตัวเจ้า Acer เนี่ยนะครับ นี่นะครับ Acer สภาพ body มันก็ยังสวยอยู่นะครับ นี่นะครับ ด้านในแบตเตอรี่อะไรก็เก็บไฟอยู่นะครับเมนบอร์ดด้านในก็ยังดีอยู่นะครับผมเอาไปดัดแปลงเอาไป ทำอะไรก็ นะครับ ลองดูนะครับ จอแตกนะครับ นะครับผม จอแตกใช้งานก็ เข้าไป ใช้งานได้นะครับ Control Panel นะครับ เข้าไปตั้งค่าเข้าไปอะไรก็ได้อยู่นะครับ นี่นะครับผม ครับขายเป็นงานช่างนะครับ ช่างไหนนะครับที่จะเอาไปต่อยอดนะครับ หรือจะเอาไป ทดสอบเป็นงานอะไรนะครับไปแกะอะไรก็ได้นะครับ แกะเอาเฉพาะบอร์ดแกะเอาอะไรนี่คุ้มนะครับ พวกนี้นะครับนะ ขายไปเลยนะครับ ทั้ง2ตัวนะครับผม ทั้ง ASUS แล้วก็ทั้ง Acer เนี่ยนะครับ ทั้ง2ตัวเลย10 นิ้วเหมือนกันนะครับ นะฮะ ขายทิ้งไปเลยนะครับ เดี๋ยวลงราคาไว้นะครับผม ท่านใดจะเอาไปต่อยอดเป็นงานช่างนะครับก็นะครับ เอาไปลองซ่อมดูนะครับ อาจจะคุ้มนะครับสำหรับท่านที่จะเอาไปก็ได้นะครับนี่นะครับ สภาพแต่ละเครื่องก็ยังดูดีอยู่นะครับ ตัวนี้จอไม่แตกนะครับ ASUS จอไม่แตกนะครับ เพียงแค่ว่าไอตัวเครื่องมือถือเนี่ยนะครับ เครื่องมือถือเนี่ยนะครับ มันเปิดไม่ติดนะครับนี่นะครับ ตัวมือถือนะครับ นี่หน้าจอมือถือก็ไม่แตกนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ยังอยู่ครบอยู่นะครับนี่นะครับ สนใจก็ทักมาสอบถามนะครับ เป็นงานช่างงานอะไหล่นะครับผมเอาไปรื้อเอาไปแกะเอาเมมบอร์ดนะครับเอาไปรื้อแกะเอาแบตเตอรี่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม ขายถูกๆไปเลยนะครับสนใจก็ทักมาสอบถามเดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมลงไว้นะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมด้วยนะครับผม